คุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ และคุณก็มีความฝันมีจุดยืนที่ชัดเจนคุณ จุดยืนของคุณคืออะไรคะ การเป็นเศรษฐี การมีบ้านทรัพย์สินมรดก การเป็นท่านเศรษฐีนะคะ คนแรกของวงตระกูล <laughs> แล้วคุณดูนะ คุณโฟกัสเป้าหมาย พร้อมมุ่งเน้นนะคะ มุ่งหน้าไปที่เป้าหมายอย่างเดียวเลย ความลงความรักอะไรก่อนพักก่อนตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก่อน คุณอยากเป็นเศรษฐี คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีรถ อยากได้รถเบนซ์ อยากได้รถเฟอร์รารี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ความฝันของคุณ blah blah แล้วคุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากๆ พอคุณรักตัวเองมากๆ คุณก็มีพลังงานของความแบบจิตใจดี ของความแบบมีออร่านะคะ ที่มันพุ่งกระฉูด ไม่ว่าคุณเดินไปที่ไหน คุณจะมีความยิ้มแย้มสดใสที่มันออกมาจากภายในสู่ภายนอกที่ภายในเนี่ยมันมีความสุขมากเว้ย ฉันทำงานได้ ฉันหาเงินเองได้ ฉันมีความสุข ฉันทำทุกอย่างที่ฉันเคยฝันเอาไว้ตอนเด็กๆเป็นจริงหมดแล้วทุกข้อเลย แล้วปัจจุบันเนี่ยคุณกำลังมีความสุขกับการนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง การมีความสุขกับการทำงานที่คุณรัก มีความสุขกับการใช้ชีวิตปัจจุบัน โอ้ย แล้วคุณเชื่อไหมว่าบางทีนะ เวลาคุณใจดี บทคุณจะดีก็ดีใจหาย แต่เวลาคุณร้ายขึ้นมา คนที่คุณเคยใจดี คนที่คุณเคยช่วยเหลือเอาไว้ คนเหล่านั้น ถ้าหักหลังคุณเมื่อไหร่ คุณรู้ แล้วคุณก็มีการยังไงคะ ใจร้ายขึ้นมา คนเหล่านั้นอึ้งค่ะ อึ้งไปเลยค่ะ ในความดุของคุณ เพราะพลังงานภายในของคุณนะ เป็นผู้หญิงที่เหมือนแม่มีความจิตใจดี แต่เวลาที่ดุก็ดุเหมือนเสือ เหมือนเสือเลยเธอ นะ อย่าทำให้คุณโมโห อย่าทำให้คุณโกรธ อย่ามาเอาเปรียบคุณนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะเจอคุณร่างสอง คือร่างของอวตาร ฉันบอกเลย แม่มดดีๆนี่แหละ <laughs> แต่เวลาใจดีนะ อุ้ยดีใจหาย จะเอาอะไรเอาไปเลย ฉันให้เธอหมดทุกอย่าง ยกเว้นเดือนดาวตะวันที่ฉันให้เธอไม่ได้ แล้วความรักตัวเองนะ ความรักของตัวเอง คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วชอบอยู่กับธรรมชาติ เวลาคนทุกทุกกายทุกใจ คุณมีเรื่องที่ไม่สบายใจ คุณไปอยู่ธรรมชาติ เวลาที่คุณอกหัก อันนี้พีคมาก ไปบวชค่ะ <laughs> ถือศีลฉ่ำเลย ปลีกวิเวกไปบวชไปอยู่คนเดียว เหมือนไพ่ฤาษีอ่ะ นี่คือไพ่ผู้หญิงนักบวช คุณรู้สึกว่า โอเค สมมุติว่าคุณไปเจอ คาสโนวาตัวพ่อ เออ เป็นนักเจ้าชู้เลยนะ มาเข้ามาทำให้คุณตกหลุมรักแล้วก็จากไป พอคุณรู้สึกว่าตกอกหัก อกหักปุ๊บ คุณก็แบบว่าโอเค ฉันจะไปบวช ฉันจะได้ลืมแก ฉันจะไม่ไปกินเหล้า แต่ฉันจะไปบวชฉ่ำๆ ฉันจะไปถือศีล ฉันไปอยู่คนเดียว เนี่ยความเป็นนักปราชญ์ ความเป็นคนที่มีความฉลาด เอาตัวรอดเก่ง ตรงเนี้ย เวลาคุณเจอเรื่องที่มันหนักๆ แม้กระทั่งเรื่องความรัก คุณสามารถรักษาบาดแผลตัวเองได้นะคะ โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น มาทำให้คุณมีความสุข คุณรู้จักการปล่อยวาง เป็นเหมือนนักปราชญ์ลงมาเกิด มันเลยทำให้คุณมีความฉลาด มันเลยทำให้คุณ manifest อะไรก็เป็นจริง ก็สำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่โฟกัสความสุข ไม่ได้โฟกัสสิ่งที่เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ให้ค่ากับพลังงานลบๆ อะไรที่ไม่ดีคุณพร้อมตัดออกไปหมดเลย แล้วคุณเชื่อไหมว่าในขณะเวลาเดียวกันที่คุณไม่ต้องการมีความรัก พลังงานออร่า พลังงานความรักตัวเองภายในของคุณมันดึงดูดคู่ของคุณเข้ามา คุณดูสิ แปลกไหม ไพ่แปลกมาก และไพ่ก็ยังบอกอีกว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะ เป็นเลขแปดด้วยอ่ะ คุณมีพลังงานเลขแปด คุณลองไป search หมายเลขนางฟ้า เลขตองแปดดูนะว่ามีความหมายยังไง เพราะว่ามันคือเลขประจำตัวของคุณ แล้วก็คุณมีสัตว์เลี้ยงประจำตัวของคุณก็คือนก นกฮูก แล้วก็เสือ ไป search ดูนะว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ สัตว์เลี้ยงประจำตัวของเราประจำราศี คุณลองไป search ดูนะ เออ คุณมีสองอย่างนี้นะ แล้วก็มีใครหลายคนนะ เกิดปีแพะ มีความเกี่ยวข้องกับแพะ แต่เป็นคนที่ชอบถือศีลปฏิบัติดีนะคะ ชอบทำบุญสุนทาน ชอบ ชอบทำบุญเข้าวัด หรือเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ หรือต่างศาสนาก็จะเคร่งครัดในศาสนาที่คุณนับถือมากๆ ทีนี้ไพ่บอกว่าคุณดึงดูดคู่แท้เข้ามา คนคนนี้มีอะไรคล้ายๆกันกับคุณกำลัง เอ่อ ตามหาคุณอยู่ แล้วจากที่คุณแบบเป็นคนที่แข็งกระด้าง รักตัวเอง ทำแต่งาน เก่งงาน เก่งเรื่องการต่อยอดสร้างเงินสร้างทอง คุณก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรัก แต่คนคนนี้เขามีพลังงานอะไรบางอย่างในตัวคุณที่คุณเองก็ไม่มี คุณเป็นคนที่เก่งเรื่องของงาน พอคุณเจอเขาปุ๊บ เขาเป็นคนที่สนใจเติมเต็มความหวาน ดูแล take care คุณได้ สามารถปกป้องคุณได้ มันเลยทำให้คุณใจอ่อนแล้วก็ตกหลุมรักเขาคืนค่ะ พอตกหลุมรักกันเป็นไงคะ พอดรักกันท่ามกลางชายหาดทะเล หวานฉ่ำๆไปเลย เออ จนไม่ต้องเกรงใจคนโสดเลย เออ หวานฉ่ำมากคุณ นี่คือพลังงานเนื้อคู่ของคุณนะที่คุณจะได้รับเลขแปดมันดึงดูดการเงินความมั่งคั่ง และมันยังยังดึงดูดความรักที่ดีๆ คู่ที่รวยมากๆ รวยกว่าคุณนะคะ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณอีกด้วยค่ะ และนี่คือคำทำนายของทุกคนนะคะ ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ เรารู้สึกว่าตรงยังไงบ้างนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ สามารถเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของเราผ่านใต้คลิปวิดีโอของแม่หมอให้แม่หมอฟังได้นะแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะเยอะๆให้กำลังใจแม่หมอ หรือเราอยากจะให้ค่าครูกับแม่หมอกับ การให้กำลังใจก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลย เพราะแม่หมอจะนำเอ่อเงินอีกส่วนหนึ่งนะคะ ไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามมณีจันทนาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักก็จะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรง ชักนำคนดีๆเข้ามาคู่บุญคู่บุพเพเนาะที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรม แล้วก็เสริมดวงเรื่องของความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยการมีโชคลาภเพราะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนหลังจากที่โอนเงินมาก็ได้โชคได้ลาภเงินทองไม่ขาดเลย ถูกหวยพร้อมกันหลายคนมาก หลายๆคนขอพรนะคะ ก็ได้ตามที่เขาขอองค์ปู่ย่าจิตใจดีมากค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักบ้านเขียวนะ มารับเอาวอลเปเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวกับแม่หมอได้เลยค่ะ